นะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว ID ตัวที่ A143 นะครับ3ดาวสีเหลืองนะครับชนะอยู่ที่ 13,861 แพ้อยู่ที่ 11,760 เปอร์เซ็นต์การชนะ 11 54% ก็ได้ 1.371 mission อยู่ที่ 1,340 headshot อยู่ที่ 5,004 นะครับผม เครื่องแต่งกายนะครับก็มีดุม V อยู่ 29 วันนะครับผม แล้วในส่วนของปืนนะครับ M4 ธรรมดาบวก 8D นะครับบวกไฟนะครับ ตามด้วยดากอนบวก 10S นะครับบวกเอฟเฟกตัวใหม่นะครับผม แล้วก็มีปืนสไนน้ำนะครับ แล้วก็ปืนน้ำนะครับเกลิ่งน้ำนะครับ F 2000 น้ำนะครับ แล้วก็เทพ M41 นะครับ UPSG1 นะครับ คาโม M41 นะครับ ดูตามนะครับผม มีคาร์บอน M41 ด้วยนะครับผม โฟนิก M41 ไซส์นะครับ แล้วส่วนปืนนี้ไม่เกี่ยวนะ ปืนนี้เป็นหอยคาเฟ่นะครับ มีพกงูนะครับ2พกด้วยกันนะครับ มาดูไอเทมกันเลยนะครับไอเทมนะครับเปลี่ยนอาวุธไว11 วันนะครับ EXP 2 0 EXP 2หมดแล้วครับระเบิดอีก1วันนะครับป้องกันระเบิด1วันนะครับสีชื่อ28 วันนะครับเป้าอีก2วัน VIP รูปอีก4วันนะครับ headshot บวก5%บวกมี3วันนะครับเพิ่มช่องอาวุธ2วันนะครับ ส่วน2อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเป็นหอยคาเฟ่นะครับเซตเสือ30 วัน1เซตนะครับผมเซตสงกรานต์อีก1เซตนะครับ ก็ดุม 30 วันอีก2แพ็คนะครับก็เป็น60 วันนะครับดุมตัวนี้นะครับ SP อยู่ที่ 33,466 นะครับ ส่วน point นะครับก็เหลืออยู่ 98 point นะครับผมก็สามารถนำไปเล่นไอเทมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0827597770 นะครับหรือว่าติดต่อมาทาง Facebook แอดเพื่อนดัชเข้ามาได้เลยนะครับผมครับขอบคุณ